สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับวันหยุดวันเสาร์นะครับ ก็มาดูอาการต้นใบแบบนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกลองดูว่าอาการแบบนี้คืออะไรเป็นอะไร แล้วมันก็แตกยอดใหม่มานะครับ เป็นบีบีงองอยอดเล็ก ๆนะครับ เป็นเพราะอะไรมันไม่เดินให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนกับต้นอื่น ๆนะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้ก็เลยมาขุดดินดูเพื่อนสมาชิกดู <coughs> นี่คือสาเหตุ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมขุดดินนะครับ ผมจะขุดบริเวณห่างประมาณสักคืบ2คืบนะครับ ผมก็จะมาขุดผลปรากฏว่าอย่างนี้เพื่อนสมาชิกหนึ่งดินแพ็คแข็งตัวแน่นนะครับรากไม่เดิน ดินแข็งครับ ถึงแม้ว่าจะมี รอยเป็นรูไส้เดือนนะครับเนี่ยที่มันอาศัยอยู่นะครับ แต่ว่าดินตรงนี้มันจับกันเป็นก้อนแข็งแน่นนะครับถามว่าลดน้ำก็ลดปกติเหมือนต้นอื่น แต่มันไหลหนีนะครับ มันไม่อุ้มน้ำนะครับ ความหมายก็คือมันไม่อุ้มน้ำ แต่อากาศเข้าได้ น้ำเข้าได้ แต่ดินไม่อุ้มน้ำนะครับ สาเหตุเกิดจากตรงนี้เกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีเห็นไหมครับรูของไส้เดือนหนีไปแล้วครับหนีไปแล้ว นะครับ ก็คือมันไหลออกเร็วเกินไปนะครับ แล้วดินมันไม่อุ้มน้ำมันไม่ชุ่มนะครับ พอมันไม่ชุ่มแล้วโดนแดดหรือเรารดน้ำไม่สม่ำเสมอนะครับ มันก็จะเป็นดินแข็งแห้งแพ็กตัวแบบนี้นะครับนี่ก้อนนี้เห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้ไม่เดินนะครับ เพื่อนสมาชิกถึงจะเป็นดินที่โฟน้ำโฟอากาศ ก็ตามนะครับ แต่ไม่ใช่ดินเหนียว แต่มันเป็นดินที่เขาเรียกว่าดินเสื่อมสภาพนะครับ ตามหลักของทางวิทยาศาสตร์นะครับ ว่าดินเสื่อมสภาพนะครับ เกิดจากการใช้สารเคมีนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันเคยมี ไส้เดือนและจุลินทรีย์ไตรโคโดมาผมก็เคยใส่นะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าดินอย่างนี้นะครับ ดินมันโฟน้ำโฟอากาศก็จริง แต่ว่าดินเสื่อมสภาพ มันไม่อุ้มน้ำนะครับ นี่คือปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่เราควรใส่ใจในเรื่องของ ที่จะ เอาทุเรียนมาปลูกนะครับ ถ้าดินเป็นลักษณะนี้โฟน้ำโฟอากาศครับเพราะมันมีรูเห็นไหมเพื่อนสมาชิกรูเยอะเลยรูไส้เดือนเต็มไปหมดนะครับ แต่เวลาลดน้ำเนี่ยมันไหลหนีเร็วครับ มันไหลหนีเร็ว มันไหลตามช่องรูอากาศรูของไส้เดือนพวกนี้แหละครับเนี่ย แล้วมันไม่อมความชื้น พอไม่อมความชื้นนะครับ แล้วในเรื่องของการรากทุเรียนนะครับ จะ เจาะเจริญเติบโตเนี่ยมันทำยากนะครับ มันจึงทำให้มันสตันนะครับสตันเนื่องจากว่าความชื้นกับที่ว่าเขาจะดึงธาตุอาหารอยู่ในดินไปเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ นะครับ เพราะเกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีนาน เพราะฉะนั้นผมจึง แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีนะถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็ยังไม่ต้องนะครับ ยังไม่ต้องเอาแค่ปุ๋ยอินทรีย์ หรือเก่งที่สุดให้เป็นแค่อินทรีย์เคมีนะครับเนี่ยสูตรเสมอผมก็เคยใช้นะครับ 4600 ผมก็เคยใช้นะครับสำหรับทุเรียนนี้นะครับ พอมันแข็งตัวนะครับมันเสื่อมสภาพ แล้ว มันโฟน้ำโฟอากาศแล้วทำไมมันไม่ดีมันก็ดีแต่ว่ามันไม่อุ้มน้ำนะครับดินมันไม่อุ้มน้ำมันแข็งตัวนะครับวิธีการแก้ก็ขุดหน้าดินพลิกอย่างนี้แหละนะครับอาจจะเคาะให้แตกก็ตามไม่เคาะก็ตามนะครับจริงๆก็เคาะบ้างนะครับถ้าอย่างนี้มันจะ เขาเรียกว่ามันจะยุ่ยหรือสลายได้ช้านะครับก็ให้มันเป็นก้อนประมาณนี้นะครับเล็กๆเคาะเอาสันจอบนี่แหละครับสันจอบเนี่ยเคาะให้มันแตกพอมันแตกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็เอาปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักเอาปุ๋ยหมักมาใส่แล้วก็คลุกเข้ากันตรงนี้สับได้เลยนะครับรากไม่ถึงนะครับรากไม่ถึงรากยังไม่ถึงนะครับทำนอกทรงพุ่มย้ำนะครับทำนอกทรงพุ่มอย่าให้มันกระถึงโคนนะครับถ้าถึงโคนเนี่ยรากขาดมันอาจจะเหี่ยวหรืออาจจะตายนะครับเนี่ยรากสับประมาณนี้นะครับ คือหนึ่งใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักก็คือมีขี้วัวหรือขี้ไก่ขี้อะไรก็แล้วแต่มีขี้อะไรก็ใช้อันนั้นนะครับหมักนะครับย้ำว่าหมัก แล้วก็ใส่แกลบดิบใส่แกลบเผานะครับ อัตราส่วนไปดูคลิปเดิมที่ผมทำไว้นะครับเอามาใส่แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับต้นนี้ยังไม่ใส่เอาไปใส่แต่ต้นใหญ่ๆอยู่ข้างในก็เลยต้นใกล้ๆบ้านก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลา ใส่นะครับให้เอามาใส่นะครับแล้วก็มันจะมี ใบก้ามปูด้วยนะครับที่เราหมักไว้ยุ่ยๆนะครับอย่างยุ่ยๆนะครับแล้วก็มาสับคลุกเข้ากันหลังจากนั้นก็ราดด้วยฮิวมิกฟูวิกนะครับอันนี้ผมก็เตรียมแล้วล่ะ ผมเตรียมน้ำผมมาเสียผสมแล้วนะครับ น้ำฮิวมิกฟูวิก นะครับผมใช้ตัวนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้มันโอเคอยู่นะครับ ผมก็มันจะหมดแล้วครับเนี่ยผมเอาไปราด นี่ หญิงงามฮิวมิกฟูวิกอันนี้ไม่ได้โฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับก็แนะนำกันนะครับไม่มีความลับใดๆทั้งสิ้น ในโลกใบนี้เราก็บอกกันนะครับที่อะไรใช้แล้วมันโอเคนะครับ ก็สาเหตุถามว่าทำไมจึงบอกว่าเค็มปุ๋ยนี่ ดินมันแพ็กตัวจากการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีมันเยอะนะครับแล้วมันก็ใบไหม้พอใบไหม้เนี่ยเวลา รากที่จะดึงอาหารจากดินไปเนี่ย มันดึงไม่ได้เนื่องจากว่าดินมันไม่อุ้มนะครับมันไม่อุ้มความชื้นแล้วมันจะไปย่อยของธาตุอาหารที่เราใส่อ่ะมันก็ไหม้มันก็ไหลหนีนะครับยิ่งเป็นโคกชันๆไหลหนีนะครับนี่คือประเด็นหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะแข็งจะเป็นประมาณนี้นะครับก็แก้ปัญหาประมาณนี้แล้วก็ใส่ไตรโคโนมาไปใหม่แล้วก็ฮิวมิกฟูวิกอัดราดทุกวันทุกวันสักสัปดาห์หนึ่งนะครับสัปดาห์หรือวันเว้นวันก็ได้ฮิวมิกนะครับแต่ว่าน้ำต้องลดทุกวันนะครับถ้าใส่มากหรือใช้ประจำหรือเข้มข้นมากเกินไปมันก็จะเป็นกรดนะครับมันก็จะเป็นกรดเพราะฮิวมิกฟูวิกมันเป็นกรดอยู่แล้วนะครับมันมีคำว่ากรดฮิวมิกฟูวิกประมาณนี้นะครับก็ใส่พอประมาณอย่าง5 ลิตรนะครับแกลลอน5 ลิตรตัวนี้ผมก็ใส่1ช้อนโต๊ะแค่นั้นนะครับแล้วก็เอามาราด1บัวพอลดน้ำก่อนย้ำนะครับว่า เราเอาดินปุ๋ยหมักมาสับใส่คลุกเข้ากันแล้ว แล้วก็รดน้ำตามให้เปียกเลยนะครับ ให้เปียกฉ่ำไปเลย และหลังจากนั้นก็ตามด้วยฮิวมิกฟูวิก5 ลิตรนะครับ ประมาณนี้แค่เพียงเท่านั้นวันถัดไปก็เป็นน้ำธรรมดานะครับ อาจจะ2วันครั้ง3วันครั้งก็ได้นะครับ ก็ซ้ำไปประมาณสัก 2-3 ครั้งก็พอนะครับก็ 2-3 ครั้งก็พอ แล้วก็ปล่อยให้ดินเขาเกิดการชุ่ม มีความชุ่ม มีความชื้นอันพอเหมาะนะครับ เพราะตอนนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ เพราะเนื่องจากว่าดินฝนมันลงเรื่อยๆนะครับ <coughs> ระบบรากมันเสีย เนี่ยเกิดจากระบบรากเสียครับ 1ขาดน้ำนะครับ2ในเรื่องของความชื้นนะครับ ดินแข็งรากมันไปไม่ได้ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ มันพยายามจะแตกนะครับ แต่มันก็แตกไปต่อไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันแข็งมันแห้งนะครับ มันไม่คือมันไม่มีความชื้นนั่นเอง พอไม่มีความชื้นปุ๊บใบมันก็ไหม้อย่างนี้แหละนะครับ อย่างที่เห็นนี้เพื่อนสมาชิกสังเกตว่าถ้าทุเรียนเป็นใบอย่างนี้นะครับเนี่ยคองออย่างนี้นะครับ แล้วมีใบไหม้อย่างนี้ ให้ทราบเลยว่าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี แต่อินทรีย์เคมีก็เป็น หรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ถ้าเราใส่เยอะ แต่ลดน้ำไม่เหมาะสมมันก็เป็นนะครับ เท่าที่ผมทำการทดลองดูนะครับ หรือ เราลาดอะไรลงไปไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นเกี่ยวกับ สิ่งที่เราปรุงไปนะมีสิทธิ์รากไหม้พอรากไหม้มันจะปรากฏที่ใบไหม้ทันทีนะครับ มันจะเป็นประมาณนั้นทุกเรื่องนะครับ ทุกเรื่อง ถ้าอย่างน้ำหมักผลไม้เนี่ยผมก็ลองดูนะครับ ก็มีโอกาสใบไหม้แบบนี้เช่นกัน เพราะสูตรผสมเนี่ยเราใส่เข้มข้นเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้ทำการทดลองหรือพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ให้ใส่น้อยๆนะครับ ใส่ได้แต่ใส่น้อย อย่างน้ำหมักปลา น้ำหมักหอยเชอรี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ น้ำหมักผัก น้ำหมักผลไม้อย่างนี้เป็นต้นก็ให้ใส่น้อยๆก่อนนะครับ ค่อยๆใส่แต่ใส่บ่อยได้นะครับ แล้วก็เวลาราดก็พยายามให้ห่างๆจากคนสักนิดหนึ่งถ้าเป็นน้ำหมักหรือเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นเองนะครับ เพราะผมเคยลองแล้วนะครับ น้ำหมักปลานะครับ ผมก็เอามาใช้ดีจังนะครับ ใส่ทุกอาทิตย์นะครับ แต่ปริมาณเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่มันพอเหมาะมันน้อยเกินไปหรือมันมากเกินไป เพราะไม่มีหลักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองมาก่อน พอใส่ไปนะครับ เชื้อราเข้าน้ำหมัก ในเรื่องของน้ำหมักปลานะครับ ผมเคยทำนะครับ ประมาณนั้นก็ไปย้อนดูคลิปเดิมนะครับ ก็จะมีผลกระทบอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วถ้ากรณีที่ใบเล็กๆ แล้วมีกิ่งสลัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีใบตายอย่างนี้นะครับ สรุปได้เลยว่า เค็มปุ๋ยหรือเค็มสารเคมีที่เราใส่ไปนะครับ ฉีดทางใบก็ตามฉีดแบบเข้มข้นมันก็แบบนี้เช่นกันนะครับ ใบก็ไม่เช่นกัน ถ้าเป็นเค็มปุ๋ยสังเกตอีกอย่างหนึ่งให้แน่ใจมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผม หาใบที่จะยกตัวอย่างนี่เพื่อนสมาชิกก้านใบให้ดูก้านใบครับ ก้านใบ ถ้าก้านใบยาวๆนะครับ ก้านใบยาวๆ ตอนที่เป็นใบดาบให้พลิกด้านข้างดูใบดาบมันจะเห็นด้านข้าง ถ้ามันเป็นสีเทาๆ แล้วก้านตัวนี้ยาวๆนะครับนั่นคือเค็มปุ๋ยแน่นอน1,000,000%นะครับถ้าก้านยาวๆนะครับ มันไม่โป่งเป็นธรรมชาตินะครับ มันไม่โป่งเป็นธรรมชาติ แต่มันออกยาวๆ ก้านยาวๆ ยืดๆไนโตรเจน ยืดๆไนโตรเจน ขณะเดียวกันถ้าเป็นใบดาบตัวนี้มันจะเทาๆ สีเทาๆครับ เดี๋ยวต้นใกล้ๆนี้ที่ปลูกเมล็ดนี่เป็นหรือเปล่านี่มันจะเป็นสีเทาๆประมาณนี้นะครับ นี่ก็เค็มปุ๋ยเหมือนกันนะครับ เพราะอยู่ในโคกเดียวกันเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ใบแก่ไหมนะครับ ใบแก่ไหมแล้วก้านใบอ่อนยาวนะครับ แล้วก็ยอดออกมาแบบไม่สมบูรณ์ อย่างนี้เค็มปุ๋ยแน่นอน1,000,000%นะครับ ต้นไหนต้นนั้นนะครับ ไม่ต้องไปดูอย่างอื่น มีอย่างเดียวก็เรามาปรับแก้ทางดิน แล้วก็มาปรับในเรื่องของการให้น้ำนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ฮอร์โมนหรือว่า สารปรับปรุงดินนะครับ สารปรับปรุงดินถ้ามีทุนก็สามารถซื้อมาได้นะครับ มันก็ค่อนข้างแพงอยู่ สารปรับปรุงดินมีเยอะนะครับ มีเยอะหลายอย่าง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของการสารปรับปรุงดิน แต่นี้ผมจะใช้ดินปุ๋ยหมักแล้วก็ฮิวมิกฟูวิกไตรโคเดอร์มาเท่านั้นพอนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ในเรื่องของดินโฟน้ำโฟอากาศ แต่ดินไม่อุ้มน้ำก็มีผลต่อทุเรียนทำให้ทุเรียนสตันก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ